ในดินแดนอันกว้างใหญ่ของรัสเซียภายใต้เงามืดของสงครามเย็น มีเมืองลับที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องความลับสุดยอดของสหภาพโซเวียต เมืองเหล่านี้หรือที่เรียกว่าเมืองปิด เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ การทดสอบขีปนาวุธ หรือฐานทัพทหารสุดล้ำสมัย เมืองเหล่านี้ถูกล้อมรอบด้วยรั้วลวดหนาม ทหารติดอาวุธ และกฎระเบียบที่เข้มงวดจนแทบไม่มีใครเข้าถึงได้ แม้ในปี สองพันยี่สิบห้า เมืองปิดเหล่านี้ยังคงดำรงอยู่ ดั่งป้อมปราการแห่งความลับที่ทั้งน่าสะพรึงกลัวและน่าหลงใหล วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ สิบ เมืองปิดของรัสเซียที่ยังคงเป็นปริศนา พร้อมเรื่องราวสุดระทึกที่รอการเปิดเผย อันดับที่ สิบ เซเลโนกอส ลึกเข้าไปในใจกลางของไซบีเรียอันหนาวเย็น ริมฝั่งแม่น้ำคาน มีเมืองที่ชื่อว่าเซเลโนกอส ซึ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อภารกิจที่ทั้งอันตรายและลับสุดยอด นั่นคือการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียต ในยุคที่ความตึงเครียดระหว่างโซเวียตและตะวันตกถึงขีดสุด เมืองนี้ถูกซ่อนไว้ภายใต้รหัสลับ ครัสโนยา สี่สิบห้า และไม่มีอยู่ในแผนที่ใดๆของโลก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อชื่อจริงของเมืองนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ถึงอย่างนั้นการเข้าถึงเมืองนี้ยังคงเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ ด้วยรั้วลวดหนามที่ล้อมรอบ ทหารที่คอยตรวจตราทุกมุม และใบอนุญาตพิเศษที่ต้องใช้ในการเข้าเมือง ในปี สองพันยี่สิบห้า เซเลโนกอสยังคงเป็นเมืองปิดที่มีประชากรราว หกหมื่นหกพัน คน และทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสำคัญในการผลิตยูเรเนียมสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลก รวมถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยเป็นศัตรูตัวฉกาจในยุคสงครามเย็น โรงงานในเมืองนี้มีความสามารถในการแยกไอโซโทปของธาตุถึง เก้า ชนิด และมีความสำคัญในข้อตกลงซื้อขายยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเปลี่ยนยูเรเนียมจากหัวรบนิวเคลียร์ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงพลังงานที่ใช้ในโรงไฟฟ้า คิดเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของรัสเซีย การใช้ชีวิตในเมืองนี้เหมือนอยู่ในกรงทองคำ ผู้อยู่อาศัยได้รับสวัสดิการที่ดีกว่าคนทั่วไป เช่น อาหารที่มีคุณภาพและเงินเดือนที่สูงกว่า แต่ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยอิสรภาพที่ถูกจำกัดอย่างเข้มงวด ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง และความลับของเมืองนี้ยังคงถูกปกป้องอย่างแน่นหนา ทำให้เซเลโนกอสเป็นเหมือนสถานที่ปิดเมื่อมองจากโลกภายนอก อันดับที่ เก้า ซิโอลอฟฟอสกี ในดินแดนอันกว้างใหญ่และห่างไกลของภูมิภาคอามู ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสายน้ำของแม่น้ำโบริชายาปิโอราที่ไหลเวียนอย่างเงียบงัน มีเมืองเล็กๆที่มีชื่อเสียงในแวดวงอวกาศชื่อว่าซิโอคอฟสกี้ ซึ่งได้รับการตั้งชื่อด้วยความเคารพและเป็นเกียรติแก่บุคคลสำคัญ คือคอนสแตนตินซิโอคอฟสกี้ นักวิทยาศาสตร์ด้านจรวดชาวโซเวียตผู้มีวิสัยทัศน์ ที่ได้วางรากฐานและแนวคิดพื้นฐานสำคัญให้กับการสำรวจอวกาศของมนุษยชาติในยุคแรกเริ่ม เมืองแห่งนี้ได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้รหัสลับที่เป็นความลับสุดยอดว่าสโวบอตนี่สิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อทำหน้าที่เป็นฐานยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ที่มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้ทั่วทุกมุมโลกในช่วงยุคสงครามเย็นที่ตึงเครียด แม้ว่าเมืองนี้จะมีประชากรเพียงแค่ หกพัน คนเท่านั้น และดูเหมือนหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบและไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ความจริงแล้วมันคือหัวใจสำคัญและศูนย์กลางของภารกิจอวกาศที่ทรงพลังและมีความสำคัญยิ่งของรัสเซียในปัจจุบัน เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ซิโอลอฟฟอสกี้ยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความปลอดภัยสูงสุด และทำหน้าที่สนับสนุนท่าอากาศยานวอสตอชนี ซึ่งเป็นฐานยิงจรวดที่ทันสมัย ที่รัสเซียมีความหวังและความตั้งใจจะใช้ทดแทนท่าอากาศยานไบโคนูที่ตั้งอยู่ในประเทศคาซัคสถาน เพื่อลดการพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านและเสริมสร้างความเป็นอิสระในการดำเนินภารกิจอวกาศ ท่าอากาศยานที่ทันสมัยแห่งนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาอย่างพิถีพิถัน เพื่อรองรับภารกิจอวกาศที่ก้าวหน้าและทันสมัย รวมถึงการยิงดาวเทียมที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงและยานอวกาศสำรวจในอนาคตอันใกล้ การใช้ชีวิตในเมืองลึกลับแห่งนี้ เปรียบเสมือนการอยู่ในโลกที่ถูกแยกออกอย่างโดดเดี่ยว และตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ผู้อยู่อาศัยทุกคนต้องเผชิญกับระบบการตรวจสอบและการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดและเคร่งครัด ทุกการเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆถูกบันทึกและติดตามอย่างละเอียด และการสื่อสารติดต่อกับโลกภายนอกถูกจำกัดและควบคุมอย่างมาก แต่ทั้งหมดนี้เมืองนี้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ ในเรื่องของความมุ่งมั่นและความตั้งใจแน่วแน่ของรัสเซียในการก้าวสู่การพิชิตอวกาศ ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ที่นี่มีความรู้สึกและความตระหนักอย่างชัดเจนว่า พวกเขาทุกคนคือส่วนหนึ่งของภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงและกำหนดทิศทางอนาคตของมนุษยชาติทั้งหมด และในอนาคตอันใกล้นี้ซิโอลอฟฟอสกี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของการสำรวจอวกาศยุคใหม่ ที่ประเทศต่างๆทั่วโลกจับตามองและให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด อันดับที่ แปด มีนี ในเขตอาคันเกลอันหนาวเหน็บและเย็นเยียบ ที่อยู่ใกล้กับสายน้ำที่ไหลเวียนของแม่น้ำเยมสตา และแม่น้ำเมเกรงกา มีเมืองที่มีชื่อเสียงลึกลับชื่อว่ามีนี ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะ เพื่อทำหน้าที่เป็นฐานยิงขีปนาวุธบาลิสติกที่มีความสำคัญยิ่งของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เมืองแห่งนี้ได้รับการพัฒนาและยกระดับ เพื่อสร้างท่าอวกาศยานเพลเซต ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหนึ่งในฐานยิงจรวดที่สำคัญที่สุด และมีบทบาทหลักในโครงการอวกาศของรัสเซีย ด้วยประชากรที่อยู่ในระดับประมาณ สามหมื่น คน เมืองแห่งนี้ได้ถูกปกปิดและซ่อนเร้นจากโลกภายนอกอย่างเข้มงวดเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบสาม ปีเต็ม จนกระทั่งถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ในสื่อมวลชนครั้งแรก ทำให้โลกภายนอกเริ่มรู้ถึงการมีอยู่จริงของสถานที่ลึกลับ และเป็นความลับสุดยอดแห่งนี้ การเปิดเผยครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชาวโลกได้เข้าใจถึงความสำคัญของเมืองที่ถูกปิดบังมานาน เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า มีนียังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในโครงการอวกาศและการป้องกันประเทศของรัสเซีย ล่าสุดในการพัฒนาทางการทหาร โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้มีการสั่งการและอนุมัติให้ดำเนินการยิงดาวเทียมสำคัญจากท่าอากาศยานเพลเซต เพื่อวัตถุประสงค์ในการตรวจจับและติดตามขีปนาวุธบาลิสติกจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเป็นการตอบโต้และรับมือกับความตึงเครียดทางการทหารที่เพิ่มขึ้น และความขัดแย้งทางทหารในระดับสากลที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น แม้ว่าเมืองนี้จะตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สะดวก ใกล้กับสถานีรถไฟและสนามบินที่เชื่อมต่อกับเมืองใหญ่ แต่การเข้าถึงและการเดินทางเข้าไปในเมืองยังคงถูกจำกัด และควบคุมอย่างเข้มงวดเป็นอย่างมาก ผู้อยู่อาศัยที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในเมืองนี้ ได้รับสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่ดีกว่าประชาชนทั่วไปในพื้นที่อื่น เช่น อาหารที่มีคุณภาพสูงและหลากหลาย ที่อยู่อาศัยที่มีความสะดวกสบายและทันสมัย รวมถึงบริการสาธารณะที่มีมาตรฐานสูง อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ต้องแลกด้วยการใช้ชีวิตภายใต้การควบคุม และการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดตลอดเวลา การเคลื่อนไหวและกิจกรรมทุกอย่างถูกจับตามองและติดตามอย่างละเอียด และการสื่อสารติดต่อกับโลกภายนอกถูกจำกัดและตรวจสอบอย่างเคร่งครัด อันดับที่ เจ็ด คาปุสตินยา ในดินแดนอันแห้งแล้งและรกร้างของแอสตราคาน มีฐานทดสอบขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ชื่อว่าคาปุสตินยา ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และได้กลายเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญ สำหรับการยิงขีปนาวุธบาลิสติกลูกแรกของสหภาพโซเวียตในวันที่ สิบแปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการทดสอบที่เปิดศักราชใหม่ของการแข่งขันด้านอาวุธในยุคสงครามเย็น เมืองที่ทำหน้าที่สนับสนุนและเป็นศูนย์กลางการดำเนินงานของฐานแห่งนี้คือสนาเมน ซึ่งมีประชากรที่อยู่ในระดับประมาณ สามหมื่น คน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นยุคแห่งการแข่งขันด้านนิวเคลียร์ ณ สถานที่แห่งนี้ได้มีการดำเนินการทดสอบนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศถึง ห้า ครั้ง ซึ่งเป็นการทดสอบที่มีความรุนแรงและอันตรายสูง ทำให้เมืองนี้กลายเป็นเป้าหมายหลักของสายลับและหน่วยข่าวกรองตะวันตก ที่พยายามสืบความลับทางการทหารผ่านการใช้เครื่องบินสอดแนมที่ล้ำสมัย การแทรกซึมของนักวิทยาศาสตร์และเทคนิคการสืบข่าวสารต่างๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คาปุสตินยาได้รับการพัฒนาและขยายขอบเขตการทำงานเพื่อสร้างท่าอวกาศยานที่ทันสมัย และได้เปลี่ยนบทบาทไปกลายเป็นสถานที่พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวหน้า รวมถึงการทดสอบจรวดและขีปนาวุธที่มีขีดความสามารถสูงขึ้น เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า คาปุสตินยายังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความสำคัญและความลับสูงสุด และยังคงเป็นศูนย์กลางการทดสอบขีปนาวุธที่มีความทันสมัยที่สุดของรัสเซีย โดยมีการปิดพื้นที่บินและควบคุมน่านฟ้าเป็นการเฉพาะ เพื่อดำเนินการทดสอบขีปนาวุธบาลิสติกรุ่นใหม่ เช่นขีปนาวุธออริชนิก ที่มีการทดสอบในเดือนพฤษภาคมและพฤศจิกายน ซึ่งแสดงถึงความก้าวหน้าและพัฒนาการทางทหารที่น่าประทับใจของรัสเซียในยุคปัจจุบัน เมืองนี้ยังได้รับการขนานนามและมีชื่อเล่นที่น่าสนใจว่ารอสเวลล์ของรัสเซีย เนื่องจากมีรายงานการพบเห็นและการปรากฏตัวของ ยู เอฟ โอ จำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเพิ่มความลึกลับและความน่าหลงใหลให้กับสถานที่แห่งนี้มากขึ้น การใช้ชีวิตในสนาเมนเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกดดันตลอดเวลา เพราะผู้อยู่อาศัยทุกคนรู้ดีและมีความตระหนักว่า พวกเขากำลังอยู่ในใจกลางของภารกิจทหารที่สำคัญและลึกลับ ที่อาจเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าและเปลี่ยนแปลงสมดุลของโลก ความลับทางการทหารและเทคโนโลยีที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่ ทำให้เมืองนี้เป็นเหมือนปริศนาที่ซับซ้อน ที่ทั้งน่าสะพรึงกลัวและน่าหลงใหลไปในเวลาเดียวกัน สร้างบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความเป็นจริงของชีวิตประจำวัน กับความลึกลับของเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง อันดับที่ หก สเนซิน ใกล้กับทะเลสาบซินาราที่มีบรรยากาศเงียบสงบในเขตเชเลบิน มีเมืองที่มีชื่อเสียงในแวดวงนิวเคลียร์โลกชื่อว่าสเนซิน ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้รหัสลับที่เป็นความลับสุดยอดว่าเชเลบิน เจ็ดสิบ เมืองแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในสองศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดของโครงการนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ของรัสเซีย และมีความน่าสนใจอย่างมากที่ในเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการก่อตั้งเมือง ที่นี่ก็ได้เริ่มการออกแบบและดำเนินการทดสอบอุปกรณ์เทอร์โมนิวเคลียร์ที่มีพลังทำลายล้างสูง ซึ่งเป็นการพิสูจน์ถึงความสามารถและความเร่งด่วนของโครงการในยุคนั้น ด้วยประชากรที่อยู่ในระดับประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คน สเนซินในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความปลอดภัยสูงสุด และยังคงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่ทันสมัยที่สุด รวมถึงการดำเนินโครงการทันสมัยและปรับปรุงคลังอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ของรัสเซีย ให้มีประสิทธิภาพและความทันสมัยมากขึ้น เมืองนี้เต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์และโครงสร้างที่ลึกลับและน่าประหลาดใจ เช่น ระบบอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนและกว้างขวาง ระบบท่อระบายอากาศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง และโครงสร้างสถาปัตยกรรมแปลกประหลาดที่ยังคงเป็นปริศนาและไม่มีใครรู้ถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริง สิ่งที่น่าสนใจและน่าประหลาดใจอย่างยิ่งก็คือ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สเนซินได้ดำเนินการนำเข้าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าขันและแปลกประหลาดอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงความเป็นศัตรูทางอุดมการณ์และการแข่งขันด้านอาวุธในอดีตระหว่างสองมหาอำนาจ การใช้ชีวิตในเมืองแห่งนี้เปรียบเสมือนการอยู่ในโลกคู่ขนานที่แปลกประหลาด ที่ความลับและความลึกลับครอบงำและแทรกซึมไปในทุกมิติของชีวิตประจำวัน ผู้อยู่อาศัยในเมืองนี้ได้รับสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่ดีเยี่ยมและเหนือกว่าคนทั่วไป แต่ทุกคนต้องเผชิญและยอมรับกับระบบการควบคุมและการเฝ้าระวังที่เข้มงวดและเคร่งครัดเป็นอย่างมาก การเข้าถึงและเดินทางเข้าไปในเมืองนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับบุคคลภายนอกที่ไม่มีสิทธิ์หรือไม่ได้รับอนุญาต และระบบความปลอดภัยที่เข้มงวดและซับซ้อนทำให้เมืองนี้กลายเป็นเป้าหมายของความอยากรู้อยากเห็น และความสนใจจากนักข่าวและนักวิจัยทั่วโลก ที่พยายามจะเข้าใจและเจาะลึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ อันดับที่ ห้า ครัสโนสนาเมน ใกล้กับกรุงมอสโกที่เป็นศูนย์กลางอำนาจของรัสเซีย มีเมืองที่มีลักษณะเฉพาะและแตกต่างจากเมืองปิดอื่นๆ ชื่อว่าครัสโนสนาเมนส์ซึ่งมีความแตกต่างเด่นชัดจากเมืองปิดอื่นๆในประเทศ เพราะไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำขนาดใหญ่หรือแม่น้ำสำคัญใดๆ เช่นเดียวกับเมืองลับอื่นๆ ที่มักจะเลือกตำแหน่งใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อความสะดวกในการดำเนินงาน เมืองแห่งนี้ได้รับการก่อตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะ เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมระบบอวกาศที่ทันสมัย ศูนย์สำรองภารกิจที่สำคัญ และศูนย์กลางข่าวกรองด้านการบินและอวกาศที่มีความซับซ้อนและมีเทคโนโลยีขั้นสูง ในอดีต เมืองนี้เคยรู้จักกันในชื่อที่เป็นรหัสลับว่าโกริซิโน สอง และใช้ชื่อนี้มาจนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบห้า เมืองนี้มีประชากรที่อาศัยอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คน และยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของรัสเซีย ในปี สองพันยี่สิบห้า มีข่าวลือและรายงานที่น่าสนใจว่า ดาวเทียมสอดแนมที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ถูกยิงและควบคุมจากเมืองนี้ ตามคำกล่าวและการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกองบัญชาการอวกาศรัสเซีย ซึ่งข้อมูลและข่าวสารเหล่านี้ทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดสนใจ และเป็นจุดที่น่าจับตามองที่สำคัญในวงการทหารและหน่วยข่าวกรองนานาชาติ รวมถึงการเป็นที่สนใจของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากทั่วโลก การใช้ชีวิตในครัสโนสนาเมนเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกดดันอย่างต่อเนื่อง เพราะผู้อยู่อาศัยทุกคนมีความรู้สึกและความตระหนักอย่างชัดเจนว่า พวกเขามีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่มีความลับสูง และอาจกำหนดทิศทางของความมั่นคงแห่งชาติและอนาคตของประเทศ เมืองนี้ถูกควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดและเคร่งครัดเป็นอย่างมาก และการสื่อสารติดต่อกับโลกภายนอกถูกจำกัดและตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากกว่าเมืองปิดอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ด้วยความใกล้ชิดและระยะทางที่สั้นจากกรุงมอสโก ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองและอำนาจ ทำให้เมืองนี้มีบทบาทสำคัญและเป็นหน้าที่หลักในการเชื่อมโยง และประสานงานระหว่างศูนย์กลางอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองกับเทคโนโลยีอวกาศที่ล้ำสมัย อันดับที่ สี่ ออสตรอฟนอย ในเขตมูมันอันห่างไกลและเยือกเย็น ที่ตั้งอยู่ใกล้กับมหาสมุทรอาร์กติกที่กว้างใหญ่และน่าเกรงขาม มีเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ชื่อว่าออสตรอฟนอย ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ด้วยวัตถุประสงค์คือเพื่อทำหน้าที่เป็นฐานทัพเรือ ที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่ทันสมัยของรัสเซีย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกำลังทางทหารในการป้องกันพรมแดนทางเหนือ เมืองแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงทหารและข่าวกรอง ภายใต้รหัสลับที่เป็นความลับว่าเกรมิคา และมีลักษณะการตั้งถิ่นฐานที่แปลกพิเศษ คือตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร จนไม่มีทางรถไฟหรือทางหลวงใดๆ เชื่อมต่อเข้ามายังเมืองได้เลย การเข้าถึงและการเดินทางเข้าไปยังเมืองนี้ ทำได้เพียงแค่ทางเรือที่ต้องผ่านน่านน้ำที่ท้าทาย การใช้เฮลิคอปเตอร์ที่สามารถทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็น หรือเครื่องบินขนาดเล็กที่มีความสามารถพิเศษเท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมา ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและท้าทายแห่งนี้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ด้วยการได้รับเงินเดือนที่สูงกว่าระดับปกติถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับอาหารที่มีคุณภาพดีกว่าและหลากหลายกว่าประชาชนทั่วไปในพื้นที่อื่น เพื่อเป็นการชดเชยกับความลำบากและความท้าทายของการใช้ชีวิตในพื้นที่แสนไกล อย่างไรก็ตาม ประชากรของเมืองนี้ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องและน่าวิตก จากจำนวน ห้าพันสามสิบสอง คนในปี สองพันสอง ลดลงเหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนในปี สองพันสิบ ซึ่งแสดงถึงความยากลำบากในการรักษาชุมชนในพื้นที่ห่างไกลดังกล่าว เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ออสตรอฟนอยยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความปลอดภัยสูง แต่มีแผนการและการพิจารณาอย่างจริงจังเกี่ยวกับการปิดเมือง และการดำเนินการย้ายประชากรที่เหลืออยู่ไปยังพื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสมกว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เนื่องจากความห่างไกลจากศูนย์กลางและสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตในระยะยาว การใช้ชีวิตในพื้นที่แห่งนี้เปรียบเสมือนการถูกตัดขาดและแยกออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ผู้อยู่อาศัยทุกคนต้องเผชิญและต่อสู้กับสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดและความแข็งกร้าวของธรรมชาติ รวมถึงระบบการควบคุมและการเฝ้าระวังที่เข้มงวดและเคร่งครัดตลอดเวลา อันดับที่สาม เซเวโรเมอร์ บนคาบสมุทรโคลาอันกว้างใหญ่และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ริมฝั่งทะเลบาเรนส์ที่เยือกเย็นและทุรกันดาร มีเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีความสำคัญทางทหารสูง ชื่อว่าเซเวโรเมอร์ ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และเคยเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อเดิมว่าวายเยนกา ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบันที่สะท้อนถึงบทบาทและความสำคัญทางทหาร เมืองแห่งนี้ได้พัฒนาและเติบโตจนกลายเป็นฐานทัพหลักที่สำคัญที่สุดของกองเรือเหนือของรัสเซีย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกองกำลังทางทหารที่มีอำนาจและความสำคัญมากที่สุดของประเทศ และได้ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นเมืองปิดอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตามคำสั่งและการตัดสินใจของประธานาธิบดีบอริส เยลซิน เพื่อรักษาความปลอดภัยและความลับทางทหารที่สำคัญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมืองนี้ได้เผชิญกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่และน่าสะเทือนใจ ที่ถูกเรียกขานและจดจำในประวัติศาสตร์ว่าภัยพิบัติเซเวโรเมอร์ เมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ขนาดใหญ่และรุนแรงที่จุดเก็บกระสุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ ทำให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องของขีปนาวุธและกระสุนประมาณ เก้าร้อย ลูก ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากระหว่าง สองร้อยถึงสามร้อย คน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าโศกและความสูญเสียให้กับครอบครัวและชุมชนในพื้นที่ เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า เซเวโรเมอร์ยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความปลอดภัยสูงสุด และมีประชากรที่อาศัยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คน และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้เป็นฐานทัพที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง รวมถึงการเพิ่มกำลังทหารและการนำอาวุธใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาประจำการ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายและภัยคุกคามทางความมั่นคงในอนาคตที่อาจเกิดขึ้น การใช้ชีวิตในเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกดดันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเมืองนี้ถูกควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดและเคร่งครัดมากที่สุด และการเข้าถึงหรือเดินทางเข้าไปในเมืองแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สำหรับบุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่มีสิทธิ์เข้าถึง อันดับที่สอง ซารอฟ ในรัสเซียตะวันตกไม่ไกลจากกรุงมอสโก ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของประเทศ มีเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อน ชื่อว่าซารอฟ ซึ่งได้รับการตั้งชื่อตามอารามซารอฟที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด เมืองแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่สำคัญของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมครั้งใหญ่ เมื่ออารามถูกสั่งปิดอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ภายใต้นโยบายของรัฐบาลโซเวียตที่มีจุดยืนต่อต้านศาสนา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เมืองนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงบทบาท และถูกใช้เป็นโรงงานผลิตจรวดที่มีความสำคัญต่อการป้องกันประเทศ และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งสิ้นสุดลง เมืองนี้ได้กลายเป็นเมืองปิดอย่างเป็นทางการ ภายใต้รหัสลับที่เป็นความลับสุดยอดว่า อาซามา สิบหก เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์ออกแบบและพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่ทันสมัยและมีพลังทำลายล้างสูง เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ซารอฟยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิดที่มีความปลอดภัยสูงสุด และมีประชากรที่อาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งแสน คน และยังคงเป็นที่ตั้งที่สำคัญของศูนย์นิวเคลียร์แห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ที่มีความทันสมัยและมีบทบาทสำคัญในการวิจัยและพัฒนา รวมถึงเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ระเบิดปรมาณูที่มีความน่าสนใจ และเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ การเข้าถึงและการเดินทางเข้าไปในเมืองนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับบุคคลภายนอก แม้แต่สำหรับชาวรัสเซียที่เกิดและอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเมืองนี้ก็ยังมีข้อจำกัดอย่างมาก เมืองนี้ถูกล้อมรอบด้วยรั้วที่มีความแข็งแกร่งและระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด รวมถึงมีทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าระวังตลอดเวลา และผู้ที่ต้องการเข้าถึงจะต้องมีใบอนุญาตพิเศษที่ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดสามประเภทที่แตกต่างกัน ได้แก่ ใบอนุญาตครั้งเดียวสำหรับการเยือนเฉพาะกิจ ใบอนุญาตชั่วคราวสำหรับการอยู่ระยะสั้น และใบอนุญาตถาวรสำหรับการอาศัยและทำงานในระยะยาว อันดับที่หนึ่ง โอเซอร์ส ใกล้กับทะเลสาบอริยัชที่มีน้ำใส และแม่น้ำเตชาที่ไหลผ่านในเขตเชเลบิน มีเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันมืดมนและซับซ้อน ชื่อว่าโอเซอร์ส ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ภายใต้รหัสลับที่เป็นความลับสุดยอดว่าเชเลบิน สี่สิบ และต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงรหัสลับเป็นเชเลบิน หกสิบห้า เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความลับมากขึ้น เมืองแห่งนี้ถือเป็นจุดกำเนิดและจุดเริ่มต้นที่สำคัญของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ของรัสเซีย เนื่องจากตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ชิดกับโรงงานพลูโทเนียมที่มีชื่อเสียงและน่าเกรงขาม มายัก ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตและแปรรูปวัสดุนิวเคลียร์ที่มีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในยุคสงครามเย็น แต่ความก้าวหน้าและความสำเร็จทางเทคโนโลยีนิวเคลียร์นี้กลับมาพร้อมกับโศกนาฏกรรมและผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ระหว่างในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าทศวรรษ โรงงานมายักได้ดำเนินการทิ้งกากกัมมันตรังสีที่อันตรายลงในพื้นที่รอบๆ และลงสู่แม่น้ำเตชา ซึ่งสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศ และยังคงปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมมาจนถึงทุกวันนี้ และที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้น คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถังเก็บกากนิวเคลียร์ได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่ร้ายแรง และสร้างความเสียหายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ โดยมีความรุนแรงรองจากเหตุการณ์ฟูกุชิมะในญี่ปุ่น และเชอร์โนบิลในยูเครน เมื่อเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า โอเซอร์สยังคงรักษาสถานะเป็นเมืองปิด โดยมีประชากรที่อาศัยอยู่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน คน และได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการปนเปื้อนด้วยรังสีมากที่สุดในโลก ซึ่งสร้างความเสี่ยงและความกังวลต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง การใช้ชีวิตในเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายจากกัมมันตรังสีที่ยังคงตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อม แต่ผู้อยู่อาศัยยังคงต้องดำเนินชีวิตต่อไป ภายใต้ระบบการควบคุมและการเฝ้าระวังที่เข้มงวดและเคร่งครัดเป็นอย่างมาก สารคดีที่มีชื่อเสียงและได้รับความสนใจจากทั่วโลกที่ชื่อ City สี่สิบ ที่ออกฉายในปี สองพันสิบหก ได้เผยให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่และความท้าทายของผู้คน ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์และความเสี่ยงที่ยากลำบากนี้อย่างใกล้ชิด เมืองปิดทั้งสิบแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางของความลับทางทหารและวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนถึงราคาที่แท้จริงของความก้าวหน้า ที่ต้องแลกมาด้วยอิสรภาพและความปลอดภัยของประชาชน เมืองเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของโลกสมัยใหม่ ที่ความมั่นคงของชาติกลายเป็นกรงขังแห่งความลับ ทั้งยังเป็นหนทางพิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวและความเข้มแข็งของจิตวิญญาณมนุษย์ ที่สามารถสร้างชีวิตและความหมายท่ามกลางข้อจำกัดที่หนักหน่วงแบบนี้ได้